สวัสดีค่ะทุกคน พี่นุชหายหน้าไป สองวันเนาะ ไม่ได้ทำทั้งคลิปเช้าคลิปเย็นเลย <coughs> พอดีติดธุระนิดหน่อย <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ่า เช้านี้นะคะมา หลังจากที่บำรุงผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกันแดดของเรานะคะ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เป็นเนื้อ ซี ซี ช่วยปรับผิวให้เรานะคะ หนึ่งระดับนะ จากสีผิวเดิม ตอนแรกที่เราทาไปเนี่ย ถ้าสำหรับคนผิว เออ อยู่ๆวิดีโอหยุดไปเฉยเลย ไม่รู้เมาส์ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย มันวิดีโอหยุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะ เนี่ย พี่นุชเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูดิ เขาก็กลืนลงสู่ผิวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ถ้าสำหรับคน เดี๋ยววันนี้พี่นุชจะ พาแต่งหน้าเบาๆแล้วกันเนาะ หลังจากที่เราลง เอ่อ กันแดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> เราก็ รอทาแป้ง รอให้กันแดดเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง ด้วยการจิบกาแฟ กาแฟของเรา <coughs> กาแฟ เค ซี เอ็ม นะคะ กาแฟที่มีส่วน ผสมของสมุนไพร เยอะแยะมากมายหลายตัวเลย อย่างเช่นเห็ดหลินจือ โสม เอ่อ อะไรกะ เยอะอะ หลายตัวเยอะจนจำไม่ได้ โกจิเบอร์รี่ เอ่อ แปะก๊วย ถั่วขาวนะคะ แล้วก็ แอลคาร์นิทีน แอลกลูตาไทโอน เนาะ ยิ่งทาน <coughs> ยิ่งทานผิวยิ่งใสนะคะ เรียบร้อย กันแดดเซ็ตแล้ว เซ็ตเข้ากับผิวแล้ว ก็ตามด้วยแป้งฝุ่น ตลับจะเก่าๆ พับจะเก่าๆหน่อยนะ เพราะว่าพี่นุชเอา เอ่อ <coughs> ตลับที่มีเนี่ย ตลับเก่าที่มีเนี่ย และเอา แป้งนี้ เทใส่ คือจะบอกว่า เมื่อก่อนที่เป็นฝ้านะ ทุกอย่างเนี่ยที่ใช้แต่งหน้าเนี่ย ต้องใช้แบบของดีหมด ไม่งั้นมันเป็น มันจะเป็นคราบเวลาที่แบบเรา เราออกแดดอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เหงื่อไหล เออ แต่เอาจริงๆคนที่เป็นฝ้าจะรู้เลยว่า ต่อให้เราใช้รองพื้น ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหนนะ ผิวหน้าคนที่เป็นฝ้า มันก็จะมีความแห้งกร้าน มีความหยาบ หรือบางคนก็แบบมัน มันแต่กร้านอ่ะ เออ ใช่ไหม ต่อให้เราใช้รองพื้น ใช้แบบ เครื่องสำอางดีขนาดไหนอ่ะ กระโปะ กระโปะก็เยิ้มก็ไหล พอเหงื่อออกปุ๊บฝ้าก็ลอยเหมือนเดิม แต่พอตอนเนี้ยพอฝ้าหายแล้ว พอแบบมาใช้เนี่ย ครีมชุดเนี้ยพอฝ้าหายปุ๊บเนี่ย เนี่ยแค่ลงบำรุงกันแดด และตบแป้งพับ ตบแป้งเนี่ยแค่แป้งฝุ่น แค่แป้งฝุ่นอันนี้เอง ดูดิ โอเคแล้วปะ เออ ถ้าสำหรับคนไม่แต่งหน้าก็จบได้เลยนะเนี่ย เนี่ยวันนี้ทั้งวันอยู่ได้ละ ถ้าคนไม่มีคิ้วก็ เอ่อ เขียนคิ้วหน่อย คนมีคิ้วก็แค่ปัดคิ้ว ปัดเอาฝุ่นออกนะทาลิปนิดนึง เพื่อให้ปากมีสี พี่นุชจะเหล่ๆไปทางนู้นเพราะอะไรวะ กระจกอยู่ตรงนู้น <laughs> ทากับกล้องไม่ค่อยถนัด เนี่ยเอาจริงแค่เนี้ยก็ได้แล้ว เห็นปะ ก็โอเคทำงานได้แล้ว แต่พี่นุชยัง ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขอปัดแก้มหน่อยนึง อย่างที่พี่นุชเคยบอกเคยเล่าให้ฟังมาตลอดนะคะ ว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณ คุณมีงบที่จะไป เข้าคลินิก รักษากับหมอ อ่าหลังจากที่ปัดปัดแก้มหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้แป้งพับล็อกล็อกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ล็อกบัตรออนที่เราปัดไปอ่ะให้มันอยู่แบบระหว่างวันเราจะได้ไม่ต้องไม่ต้องปัดปัดซ้ำอ่ะเออ <coughs> เหมือนว่าถ้าเหงื่อออกมามันก็ไปชั้นแรกมันหลุดไปใช่ไหมชั้นสองที่เราเนี่ยเอาแป้งตลับล็อกไว้เนี่ยมันก็ยังเห็นเป็นแก้มแบบ อมชมพูเป็นพวงพวงอยู่เนาะ เออ เออ <coughs> อย่างที่พี่นุชบอกว่า ถ้าคนที่มีงบประมาณ มีงบประมาณที่จะไปรักษา หมอ มีงบประมาณที่จะซื้อครีมแพงๆ ราคาแพงๆ คุณก็ใช้ไปเลย พี่นุชไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีงบประมาณ งบประมาณน้อยแล้วแบบ ยังมีปัญหา ยังกุ้มใจ ยังกุ้มใจอยู่กับเอ่อ สิว รอยดำรอยแดง หน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระเนี่ยนะคะ ถามว่าหายไหม ถ้าให้พี่นุชพูดก็คือพี่นุชฟันธงเลยว่าคุณใช้ต่อเนื่องเนี่ย หายแน่นอนในเรื่องของฝ้ากระนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องใช้ประมาณสามเดือน แต่ในเดือนแรกเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้แล้วว่า ผิวคุณดีขึ้นจริง ผิวคุณดีขึ้นจริง ฝ้ากระมันจางลงไประดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะ <coughs> ให้แบบ ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องใช้เวลาประมาณสามเดือน ถ้าจะให้หายแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า แบบพี่นุชอย่างเงี้ยก็คือไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นรอยฝ้าเลย จางลงไปแล้วก็กระนะคะ ก็ยังเห็นนิดหน่อย นี่คือว่าพี่นุชไม่ได้ใส่รองพื้นนะ ถ้าใส่รองพื้นก็คือไม่เห็นเลย นะ ถ้าเกิดว่าทารองพื้นก็คือไม่เห็นเลย อันนี้คือพี่นุชไม่ได้ทารองพื้นอย่างที่ทุกคนเห็นกันเมื่อกี้ก็คือว่าพอลงบำรุงเสร็จปุ๊บพี่นุชก็ลงตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นเลย ถ้าเกิดว่า จะให้ได้อย่างพี่นุชเลยเนี่ย บอกเลยว่าพี่นุชใช้มาเป็นปี ใช้มาเป็นปี ใช้เซตเนี้ยต่อเนื่องมาปีกว่าแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เออ คือผิวหน้าเนี่ยมันก็อยู่ระดับระดับเดิมของมันแล้ว ก็คือกระจ่างใสระดับนี้นะคะ ได้ระดับนี้ บางคนเนี่ยเข้าใจผิด พอผิวมันมันกระจ่างใสได้ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม อ่ะ สมมุติประสิทธิภาพครีมเราอ่ะ มันลงไปบำรุง สมมุติว่า ผิวเราเนี่ยมีแปดชั้นสมมุตินะ สมมุติว่ามีแปดชั้น เอ่อ ครีมของเราเนี่ยมันเป็นครีมเป็น เอ่อ เป็นเซรั่มที่ลงไปบำรุง บำรุง ลงไปบำรุงได้ประมาณสี่ชั้นถูกไหม ในสี่ชั้นน่ะ ในช่วงแรกที่มันมีปัญหาสี่ชั้นบนเนี่ย เออ มันก็ตัวเซรั่มตัวครีมเนี่ย มันก็จะค่อยๆแบบทำให้ไอ้สี่ชั้นเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆถูกปะ เออ พอมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้ครีมนี้แล้วดี แต่พอใช้ไประยะหนึ่งคือไอ้สี่ชั้นที่เราบำรุงเนี่ย เออ มันอิ่มฟูเต็มที่แล้ว มันดีแล้ว มันก็คืออยู่อย่างนั้น ถ้าเราใช้ต่อเนื่องก็คือมันก็พยุงให้อยู่แบบนั้นนะคะ ก็คือครีมบำรุงก็จะช่วยให้ผิวชั้นสี่ชั้นบนเนี่ย มันก็จะดูดีอยู่อย่างนั้น แต่บางคนแบบเฮ้ย รู้สึกเหมือนกับว่าพอพอผิวหยุดหยุดการเปลี่ยนแปลงก็คือผิวมันดีแล้วอะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยพอใช้ไปนานๆแล้วไม่เห็นได้ผล ได้ผลอะไรอะก็ผิวคุณดีแล้วอะเออ ก็ไปเปลี่ยนครีม พอเปลี่ยนครีมปุ๊บ เปลี่ยนครีมปุ๊บ บอกว่า เออเนี่ย พอเปลี่ยนครีมแล้วแบบหน้าพังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเปล่าเลย คือผิวคุณดีอยู่แล้ว แต่คุณแบบไปสรรหาอะไรที่มันมันแย่มาเงี้ย เออ เสร็จแล้ว พอวันนี้ สวยแล้ว ก็ อย่างที่บอกนะ ก็คือว่าครีมนะไม่ใช่ใช้ สามวัน เจ็ดวัน ห้าวัน สิบสี่วัน แล้วฝ้าจะหายเลย ไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันจะจางลงไปแค่ระดับหนึ่ง พี่นุชบอกเลยเนื่องจากว่า เป็น ครีมที่ไม่มีสารอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นผล แต่ถามว่าใช้ต่อเนื่องเห็นผลไหม เห็นผลแน่นอนนะ รับประกัน คุณเป็นฝ้ามากี่ปี ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย อดทนหน่อยนะ แต่ว่ามันประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีงบประมาณนะ อยากไปรักษานู่นนี่นั่นก็ได้เลยนะคะ พี่นุชไม่ได้แบบแอนตี้อะไรนะ แค่บอกว่าตัวเองเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แบบนี้มา เออ แล้วเรารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ งบประมาณน้อยอย่าไปลองเลย มาทางนี้เลยดีกว่านะคะ เออ วันนี้จะรู้สึกว่าพี่นุชเหนื่อยๆหน่อยๆปะ เออ เป็นผู้หญิงนั่นแหละ เป็นผู้หญิงแล้วมัน เหมือนเสียเลือดอะเนาะ เมื่อเมื่อวานเนี้ยวันมามาก วันนี้ก็เลยดูแบบเพลียๆหน่อย อืม สวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยง่ายๆประจำวันนะคะ แล้วก็ รอถ้าจะถ้าใครใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้ชีวิตข้างนอกไลฟ์สไตล์ที่ต้องใช้ชีวิตแบบ เอ่อเผชิญแดดตากแดด ให้รอสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ ก่อนออกเผชิญมลภาวะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังจากที่เราทาครีมกันแดดไปนะคะ ครีมกันแดดถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด แต่เน้นย้ำนะคะว่าแต่เยอะจริงเลยนุชนี่ แต่ แดดเมืองไทยต่อให้เราใช้ครีมกันแดดดีขนาดไหน สิ่งที่เราจะต้องมีเวลาที่แดดจ้าๆนะคะ อย่างน้อยก็สัก เอ่อ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึง บ่ายสามเนี่ย เวลาที่เราต้องออกแดดจ้าๆในช่วงเวลานั้นเนี่ย อย่างน้อยให้มีหมวกปีกกว้าง เออ หรือร่มเพื่อป้องกันแดดนะคะ เออ ช่วยครีมกันแดดระดับหนึ่งนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ แต่งตัวสวยเสร็จแล้ว พร้อมทำงานแล้วนะ มีปัญหา ผิวยังไงนะคะ ทักมาสอบถามมาปรึกษาได้ ไม่ซื้อครีมไม่อะไรก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่า พี่นุชจะบอกว่าคำตอบพี่นุชอะ พี่นุชจะเป็นคนที่ตอบแบบตรงไปตรงมา เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงพูดจริง บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจใคร ไม่ถูกจริตสำหรับคนบางคน ก็ต้องขออภัยขอโทษด้วย แต่พี่นุชบอกเลยว่าทุกคำตอบที่พี่นุชตอบหรือให้คำปรึกษาไป มันออกมาจากประสบการณ์ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาคุยแล้วไม่ถูกใจก็โอเค เราก็ทางใครทางมัน แต่ถ้าพูดคุยแล้วถูกใจนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เรื่อยๆนะคะ สอบถามปรึกษาเรื่องปัญหาผิวพรรณได้เรื่อยๆนะคะ พี่นุชก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณระดับหนึ่งนะคะ พอมีความรู้ระดับหนึ่งก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้ทั้งสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำต่างๆนะคะ สามารถปรึกษาได้นะคะ เรื่องงบประมาณด้วยก็สามารถคุยกันได้ พี่หนูมีงบแค่นี้ พี่จัดตัวไหนให้หนูหน่อยได้ไหมนะคะ อันเนี้ยเราปรึกษาเราคุยกันเหมือนญาติเหมือนเพื่อนจริงๆนะคะ ทักถามพี่นุชเข้ามานะคะ พี่นุชจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า นะคะ สำหรับใครที่เจอพี่นุชใน YouTube นะคะ พี่นุชฝากกด Subscribe กด เอ่อ ติดตามให้พี่นุชด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้ มีรายได้เพิ่ม มีรายได้เสริมนะ จากงานประจำ ทักถามพี่นุชเข้ามาได้นะคะ พี่นุชมีตัว เจ เค Serum นี้นะคะ ที่รับสมัครตัวแทนอยู่นะคะ รับสมัครตัวแทนอยู่ สอนให้ทุกอย่าง สอนตั้งแต่การขาย สอนตั้งแต่การคุยกับลูกค้า สอนตั้งแต่การทำคลิป อันนี้พี่นุชสอนเองนะ การทำคลิป การไลฟ์สดนะ แล้วก็ใครที่ต้องการจะยิงแอด ก็ทางแบรนด์จะเป็นคนสอนให้นะคะ ก็คือว่าแบรนด์เนี่ยสอนเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลย พี่นุชเนี่ยจะเป็นตัวเสริม ก็คือเหมือนกับว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหน มาพูดคุยกับพี่นุชได้นะคะ เพราะว่าพี่นุชมีประสบการณ์การขายออนไลน์มา พอสมควรเลยทีเดียวผ่านมาหลายแบรนด์มากนะคะ เอ่อ มาเจอแบรนด์นี้แหละที่แบบลงทุนน้อย รายได้เห็นชัดเจนนะคะ รายได้ได้ชัดเจน แล้วก็จ่ายจริง เพราะพี่นุชทำมาแล้วนะคะ จ่ายจริง มีรายได้จริงนะ ส่วนใครที่งบประมาณน้อย ใช้ครีมบัวหิมะไปแล้ว รู้สึกว่าเอ้ยผิวหน้าดี อยากมีรายได้ ก็สามารถที่จะรับเรทส่งของครีมบัวหิมะไปขายต่อได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ระบบตัวแทน พี่นุช เอ่อส่งให้ในเรทส่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อรับสินค้าจากพี่นุชไปแล้วอยากได้รีวิวหรืออะไรที่มันไม่มีลายน้ำพี่นุชจะส่งให้ส่วนตัวนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ อยากมีรายได้เสริมทักถามทักหาพี่นุชได้ค่ะ สวัสดีค่ะ